สวัสดีครับ พี่น้องครับผม มือนี้ วันที่31ครับผมมือเข้าดาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ มือนี้เขาอยู่ไต้หวันครับพี่น้อง อยู่ที่ ไต้หวันไทเปครับผม มือนี้เขามาเข้าดาวอยู่ ตึก101ครับผม หรือว่ายีหรือยี ซึ่งตึกนี้ ทางรัฐบาลไต้หวันจะ จัดแสดงแสงสีเสียงครับทุกๆปีครับดู ตอนนี้เวลา5 ทุ่ม 23 นาทีพี่น้องใกล้ถึงเวลาเข้ามาแล้วอย่าเฝ้านอนนะพี่น้องเด้อ ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน ผมจะเก็บทุกภาพทุกช็อตให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ตอนนี้ผู้คนกำลังไหลเข้ามาครับ ทุกสารทิศเลยพวกนี้ ทั้งพี่น้องแรงงานไทยเฮา แต่ละประเทศ แล้วก็คนพื้นที่ครับ ซึ่งงานนี้ คนไต้หวัน เพิ่นให้ความสำคัญมากนะครับ เป็นการแสดงแสงสีเสียงที่อลังการ ตะการตาสุดๆเลย ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศ สองฝั่งทาง ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะผู้คนพี่น้องเอ้ย ขากหลาย สุดๆเลยมื้อนี้ ผู้คนกำลังหลั่งไหลครับ เพื่อจะเดิน เข้าไป ใกล้ๆตึก101ให้ใกล้ที่สุดครับผม
ว่าจะตันเลย
ต่างคนต่าง มาคนละทีคนละทาง
อยู่นี้ก็
แต่
โอเคอยู่ก็ดีกว่าเมื่อกี้เลย
จุดประสงค์เดียวกันครับวันนี้คือต้องการเก็บภาพบรรยากาศ การแสดงแสงสีเสียงครับ ตึกอยู่ใช่พี่ชัง พี่ชัง ตึก101ใช่พี่
มันปิดไฟมองไม่เห็น ได้แล้วล่ะ ได้ข้ามแยกไปอีกนิดนึง ข้ามแยกนั้นไป
นะครับโอ้คนพี่น้องเลย มากมายหลากหลาย มาทุกๆทิศทุกๆทางเลย สุดยอดเลย
เริ่มทำงานแล้ว คนเยอะแยะเลย
อันนั้นพี่มาเป็นอันเด้ อันเด้มันแรงขึ้นได้ตึกเลยพี่นาย
โดรน
มา ไปแล้วครับกองทัพ
น่าจะมา
กองทัพมุดผู้คนมากมายหลากหลายหลากหลายเข้าไปแล้วครับผมใครเข้าไปทุกที่แล้ว
หมาก็มาด้วย หมาก็มาด้วย อย่างน้อยๆก็ สักครั้งหนึ่งที่อุตส่าห์ด้านต้นมาหาห้องน้ำไปติดห้อง ใจเราคนนะ นี่แหละนี่แหละใกล้ๆเนี่ยตรงเนี้ย เราอยู่ตรงนี้แหละ ใกล้เกินมันจะ ไม่เห็น มันหลายครับ
เป็นภาพที่สุดยอดเลยครับน่าประทับใจมากเลย เป็นภาพที่น่าประทับใจมากสุดๆเลยครับ ผู้คนหลั่งไหลเข้าไปเพื่อจะไปชมความงาม
วันนี้เรามาเดินขบวนเราเรียกร้องประชาธิปไตย
มาเป็นบ้านประท้วงเลยพี่น้องไงเนี่ยมาท่องเที่ยวครับ อ๋อคนละครับคนหลายครับ พี่น้องเอ้ย
นี่เลยพี่จ๋า เนาะ มุมกลางนี่ กลางนี่ เข้าไปเนี่ย เดินเข้าไปเดิน
สุดยอดเลยพี่ต้าครับวันนี้ ผมมีความ ดีใจมากเลยวันนี้ ภูมิใจมากเลยวันนี้
我站在路边。那你觉得怎么样？对啊，我也想那个。
พี่น้องเอ้ย สุดยอด
等他们吗？真的。哎，你要不然上班上到一半看我被送进来。哎，我还在等等我下班，然后
รับอะไรไม่ได้แล้วแต่หอมอะไร
谢谢你啊！我以为我差点死在那里。谢谢你，我差点死在那里。
โอ้คนหลายเลยจ้ะยังอยู่รีบเลยจ้ะ โอ้คนหลายเลยพี่น้องยิ่ง เดินเข้ามาใกล้ๆเยี่ยงคักครับพี่น้องเอ้ย อัดกันปันปลากระป๋องละผมมาเนี่ย พี่น้องเอ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้ว มันไฟแดงๆป่ะพี่ ตึก101โอ้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในรอบ8 ปี
在那里吗？
เอาเลยต้นไป เนี่ยเลยต้นไปนี่
右边，右边。
ไฟแดง พอแล้วเดี๋ยวตอนนี้ไฟก็พอแล้ว
来到新东阳。
ตั้งหลักเลย ไม่ต้องเข้าไปอีกพอ ไปหลอกเราหนัก
เอาอยู่นี่แล้วพี่
ตรงนี้แหละ
ถึงแล้วครับผมพวกผมก็จะนั่ง รอ เวลาอยู่นี่ครับ เพื่อจะเข้าดาวน้ำกันพี่น้อง
ครึ่งชั่วโมง
ครับผม เตรียมเฮไปน้ำกันครับพี่น้องปีนี้
โอ้โหปวดเยอะเลย
มือนี้มันมีเครื่องดื่มครับพี่น้อง
นี่ในคนเขาขายอยู่คนน่ะ ปิ้งย่างนี่คน
สุดยอดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ปิดถนนเลยครับ รัฐบาลของไต้หวันนี่ปิดถนนให้พี่ให้น้องให้ประชาชน
เราแสดงว่า
บ้านเพื่อนนี่ได้ท่องเที่ยวยัง จุใจเลยมื้อนี้
เปิดแค่ชั้นที่50นะ
จะพาพี่พน้องเบิ้งระยะนี่แหละครับ เข้าไปคือบ่ไหวพี่น้อง
อัดคนไปนะ
เข้าไปอีกบ่ไหวละ มันคนหลายหมดออกมายากครับ ได้มองพักละ พี่ไงพี่ช้างเขาจะอยู่เนี่ยป่ะพี่
อยู่ตรงนี้แหละตั้งหลักตรงนี้แหละ
พี่ตาครับ อยู่เนียนปะ ไอไงครับสองไอไงเมื่อไหร่น้ำทิม
โอ้เซเว่นแฟมิลี่
ป้าก็จะขายดีเนาะพี่เนาะ
คน
เงินมื้อนี้เซเว่น
หัวคนเมียง สัตว์ลากเลย
เส้นทางนี้เงินสะพัดวันนี้ไม่รู้กี่ร้อยเป็นร้อยล้านแล้วมั้ง
สู้ไหมพี่ให้น้องเบิ่งครับลองกองกันพี่น้อง
ไม่ใช่เฉพาะถนนเส้นนี้นะถนนเส้นนั้น
พี่มันตึกแดงๆนี่ป่ะพี่
นั่นเลยนะมองเห็นแล้ว ลงเงินหมดเลยนะ
พี่ ผมคิดว่า มันอยู่ไกลเติบอยู่แต่มันอยู่ไกลคนอยู่แดนเขานี่
นั่นก็เริ่มแน่นแล้วนะ
แดนแล้วป่ะพี่
เลี้ยวไปเบื้องหลังเลย คนหลายบ่ เห็นบ่
มาจริง
ใกล้เกินไปถ่ายรูปไม่สวยเลย
เห็นเลี้ยวไปก่อนใกล้หัวเวลาเท่าไหร่
พี่น้องคนลังเข้ามาครับ ไปคอยเวลาเลยพี่น้องเอ้ย
20 นาที
อีก20 นาทีหัวใจรอดเลยพี่น้องนะ
เอาพี่จอดิจิตอลนับไปหลัง
สุดยอดเลย นี่ 20 นาทีเดียว พี่น้องครับคลิปนี้ก็ เอาไว้คลิปนี้ก่อนนะพี่น้องนะ อีก20 นาทีเจอกันไหมครับ